ตัวนี้เป็นไฟแช็กสมัยใหม่ครับ ไม่ใช้แก๊สแล้ว ชาร์จแบตครั้งเดียวอยู่ได้เป็นเดือนครับ เป็นไฟแช็กพลาสม่านะครับ ใช้ไฟฟ้า สามารถจุดได้ทุกอย่างครับ เหมือนไฟแช็กที่ใช้แก๊สเลย จุดกระดาษ เผาขยะ เทียน ธูป จุดได้หมดเลยครับ นอกจากจะจุดไฟได้แล้วนะครับ ตัวนี้มีไฟฉายในตัวด้วยครับ เปิดได้ 3 สเต็ปเลย สว่างสุดแล้วก็ไฟ drop ลงมา แล้วก็เป็นไฟกระพริบไฟฉุกเฉินนะครับ แบตหมดเสียบชาร์จตรงนี้นะครับ มีสายชาร์จแถมไปให้ และตัวนี้ครับกันน้ำด้วยครับ ฝนตกลมแรงตัวนี้สามารถจุดได้หมดเลยครับ สีสันสวยงามมากครับ มีหลายสีให้เลือกซื้อนะครับ ใครสนใจก็จิ้มตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยครับ
คนต้องมีสิ่งนี้ติดบ้านไว้เลย ไฟแช็กไฟฟ้าที่ไม่ต้องเติมแก๊ส เขามีไฟฉายในตัวด้วยนะ ปรับไฟได้ถึง 3 ระดับเลย คือสว่างมากๆ ดีไซน์สวย มีหน้าจอ LED บอกเปอร์เซ็นต์แบตด้วย แบตหมดก็สามารถชาร์จแล้วใช้ต่อได้เลย ยังไม่พอเขาช่วยกันลมเวลาจุดธูปหรือต้องใช้ไฟแช็กหน้าพัดลมด้วยนะ ยังไงก็ไม่ดับ แถมกันน้ำด้วย ดีไซน์สวยกระทัดรัด พกพาก็สะดวกใช้ดีมาก แล้วเขาแถมสายชาร์จ USB และสายคล้องคอมาให้ในกล่องเลย สินค้าเขาส่งจากไทยนะ มีประกันให้ด้วย จัดส่งสินค้าด่วนภายใน 1-2 วัน ต้องมีติดบ้านไว้เลยนะ ยิ่งใครที่ใช้ไฟแช็กบ่อยๆเนี่ยต้องมีเลย รีบไปจัดกันด่วนๆ